นี่ลูก พ่อจะพาไปที่สนุกสนุกนะ พ่อจะพาไปไหนเหรอ ตามมาเลย บู Oh my god นี่มัน The Fat Tummy The Fat Tummy คืออะไรเหรอลูก อ๋ออ๋อเปล่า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 โอ๊ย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 เจ็บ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  เย้พ่อนี่มันรถไฟเหาะปะนี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกลูก มันคือจักรยานนี่แหละ จักรยานอันนี้พ่อซื้อมาตั้งแต่ ตอนพ่ออยู่ปสองตอนนี้พ่อจบปริญญาตรีแล้วก็พ่อมีลูกแล้ว แล้วผมชื่ออะไรเหรอครับ เอ้าจำชื่อตัวเองไม่ได้สมองเสื่อมอ้าพ่อทิ้งผม ช่างมันแหละฉันไม่อยากมีลูกอย่างแกแล้ว เอ้าตามมาทำไม เหยียบหน้าเลย ไม่ต้องอยู่กับฉันไม่ เออ สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องดานิสแอนดา ทุกคนคือเราจะบอกก่อนว่า <coughs> ช่องเราอ่ะ จะไม่ได้เรียกว่าดานิสขีดบัตเตอร์ฟลายแล้วนะทุกคน ช่องเลยจะเรียกว่าดา ดานิส underscore ดานิส underscore ผีเสื้อนะทุกคน โอเค กลับไปที่เดิมเหมือนเดิมนะทุกคน ก็วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Happy Wheels นะทุกคน ก็จะเป็นเกมให้เราเนี่ยมาผจญภัยในด่านต่างๆนะทุกคน ซึ่งก็จะมี skin นะทุกคน อ่ะ ก็จะมี skin ยายแก่ มี skin อ่าอ่าป้าเหนียงนะทุกคน แล้วก็จะมี skin ที่ยังไม่ได้เปิดล็อกสักหลายๆเลยแหละ อันนี้ก็จะเป็น skin แบบลุงลุงหน้าเข้มนะทุกคน อันนี้เนี่ยได้ข่าวมาว่าน่าจะเป็นแบบ skin แบบให้เราเล่นรวม ซึ่ง skin ที่เราจะเล่นหลักเนี่ย อันนี้โอ้ย อันนี้ก็จะเป็น skin อ่าประธานบริษัทนะทุกคน ที่จริงแล้วฉันคือประธานบริษัทนะทุกคน โอเค อันนี้ก็จะเป็น skin แบบตัวหลักเลยนะทุกคน ตัวที่แบบ แบบเห็นหน้าปกเลยเนาะ เออ หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ชื่อเกมว่า Happy Wheels นะทุกคน โอเค เราก็จะมาเล่นด่านด่านไหนดี คือเราอ่ะเอาจริงๆว่าที่เราเคยบอกทุกคนว่า เราอ่ะจะไม่เล่นเกมที่ซ้ำนะทุกคน แต่ว่าเราเพิ่งเล่นได้แค่ ได้แค่สี่ด่านเอง ก็ยังไม่ได้เล่นซ้ำด่านอื่นนะทุกคน เราก็จะมาเล่นกันเลยนะทุกคน นี่ลูก พ่อจะพาไปให้อาหารปลานะ พ่อเสียแต่แต่นี่มันมันไม่ให้อาหารปลาไม่ใช่เหรอ โอ้ยนี่มันอันนั้นมันอันนั้นมันแค่ปลาโลมาสิลูก อันนี้มันปลาเมกาโลดอนเลยนะ ว้า อ้าวพ่อไปไหนแล้ว เอ้า เอ๊โดนฟาดหัว ไม่เป็นไรพ่อกลับมาเกิดใหม่แล้วนะ เฮ้ย พ่อนั่นมันตัวอะไรอ่ะ อ๋อ อันนั้นน่ะเหรอ มันคือเครื่องฆ่าปลาไงล่ะ แต่มันจะฆ่าลูก โอ้แทงคอลูกคู่ลูกยังไม่ตายเนาะ ใช่แล้วผมเป็นอมตะเอง เอ้านั่นมาเสียงพ่อนี่ เริ่ม นั่นไงลูกที่จับปลา ตอนนี้เรากำลังขับอยู่ในเมืองปาดานอยู่นะ จริงเหรอพ่อ จริงสิ อย่าพูดมาก นิวสาพามาตั๋วตั้งแบบยี่สิบห้าสตังค์เลยนะเนี่ยแพงมาก ไม่รู้ตั๋วอะไร โอ้ เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลูก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้า เออเออ เฮือโอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกลูกลูกคอคอจะพอค่ะ อู้ เมื่อกี้พ่อจะตายพอพอลูกตัวหนักเกินเอาใหม่ ฮือเอ้ยเออ เย่อ้า เออแตกกระจายพ่อนั่นมันอะไรอ่ะอ๋ออันนั้นน่ะเหรอมันก็คือก้อนหินล่ะ ไม่ ช่างมันเถอะอยากกรี๊ดเลย ฮึดฮึดฮึด โอ้ my god พ่อจะพาไปที่สนุกสนุกนะ โอ้ย พ่อเป็นผีกระสือแล้วลูก ไม่ พ่อนั่นมันก้อนหินอีกแล้วก็พ่อมาเกิดใหม่ไง พ่อนั่นมันเฉี่ยวหัวเราไปนิดนึงเลยนะ เออเออนั่นมาเสียงพ่อไม่ใช่เหรอ ไม่รู้ ทำไมพ่อต้องพามาที่นี้ด้วย ที่นี้มันไม่สนุกเลย ไม่เอาจ้ะ ไม่ ว้าวทำไมพ่ออยู่อย่างนี้เนี่ย เอาแล้วทำไมอ่ะ นี่พ่อมาสวนสนุกเลยนะเนี่ย นี่อ้า พ่อนั่นมันลูกบอลอ่าลูกบอลหมีหมีขั้วโลกใช่ไหมใช่แล้วมันสามารถที่จะ ตีดอดีดอได้นะลูก เฮ้ย พ่อนี่มันคืออะไรอ่ะอ๋อมันคือเครื่องบีบลูก มันคือเครื่องบีบชิดชนิดพิเศษเลยสามารถบีบเด็กได้
ข่าวด่วนครับข่าวด่วนตอนนี้ได้มีลูกที่ไปเล่นสนามเด็กเล่นแล้วพ่อพาไปเล่นแต่พ่อดันคอขาดซะก่อนครับก็น่าจะไปต่อข้อข้อต่อคอให้ดีนะครับระวังตัวไว้ด้วยนะครับ
โอ้ยหลังจากที่ผัวฉันหายไปฉันก็อยู่กินสบายมีทั้ง อ่าน้ำโค้กมีทั้งขนมปัง ดีจังหลังจากที่สามีกับจิมมี่ไปฉันก็มีความสุขอ้า อือ เอ้าฉันไม่อ้า ไม่ โอเคฉันได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่รู้สึกดีดี โอ้ดีนะฉันอยู่ท่ายากซะด้วย ฉันหรือฉันสามารถที่จะ <laughs> ดีนะ ผัวเก่าฉันหายไป ไม่งั้นฉันต้องไปอยู่กับชีวิตลำบากกับจิมมี่มัน ฉันไม่อยากอยู่แบบนั้นหรอกนะ แต่ต้องเออ เฮ้ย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 ทำไมคอนโดนี้มันไม่ มันไม่สมบูรณ์เลยเนี่ยโอ้ย โอ้ รถโรงพยาบาลมาส่งพอดีเลยครับไปดีกว่าวีวอวีวอ นี่แกจะทำอะไรเนี่ย ก็ผมจะทำอย่างนี้ไงล่ะ <laughs> โอ้ยฉันได้กลับมาเกิดใหม่แล้ว เออ ต้องเกิดได้ไม่นาน โอ้ยฉันกลับมาเกิดใหม่อีกแล้วจ้า ฉันกลับมาเกิดใหม่ โอ้ย รู้สึกฉันเกิดอ้อ รู้สึกฉันกลับมาเกิดใหม่บ่อยมากเลยโอ้ย อะไรอะ ฉันต้องสิ่ง อีหินเจ้ากรรมโอ้ยฉันกลับมาเกิดใหม่รอบที่ล้านห้าแล้วเนี่ยฉันรู้สึกฉันกลับมาเกิดใหม่เบื่อมากเลยฉันกลับมาเกิดใหม่บ่อยมาก ฟิว ไม่ เฮ้ย ไม่เออ อาเจ้าพึมพึมอาเจ้าพึมพึมในที่สุดผมก็ได้เป็นประธานบริษัทสักที ที่จะได้เป็นเจ้านายใหญ่ <laughs> แต่ก่อนอื่นคือคือคือไปไม่ได้อ่ะ คือไปบ่ได้เลยอ่ะอืม อืมเออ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  ไม่ โอ้โหฉันโพสท่าเซ็กซี่แอร์เนก เอาใหม่ผมจะได้มาเป็นประธานบริษัททั้งทีก็ต้องตายหลายรอบหน่อย โอ้ยหมวกหายไปไหนเนี่ย โอ้ยอะไรนี่ ฮึช ฮึชโอ้ ฮึช ฮึช ฮึชโอ้ my gosh ไม่ไม่นะ วัวอย่าบอก เออ เออโอ้ย นี่ลูกรู้ไหมจิมมี่เนี่ยโอ้ย คุยกับตัวเองก็ได้ โอ้ยจิมมี่ รถเป็น <laughs> จิมมี่ นี่จิมมี่พ่อพามาซื้อเนื้อวัวนะนี่วัวโอ้ย โอ้ยโอ้ยยังไม่ได้ทันซื้อเนื้อเลยโอ้โห อะเออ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  ลงเผาไฟไปนี่จิมมี่พ่อพามาซื้อเนื้อวัวนะจริงเหรอพ่อ จริงสิไม่จริงเราจะพูดทำไมโอ้ยจิมมี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไปรับเพราะจิมมี่ไม่ไม่มีวันตายง่ายอยู่แล้วอึช อึช อึชนี่มันนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมฉันต้องมาซื้อในความลำบากขนาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเครื่องเครื่องตัดวัว เออก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยทุกคน ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆก่อนใครก็ลืมกดกระดิ่งด้วยนะกิ้ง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  ก็ถ้าสมมุติว่าถ้าอยากใครให้เราเล่นเกม Happy Wheels อี พี สองนะทุกคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน บ๊ายบาย